สวัสดีค่ะพบกับรายการ Nidnid Noinoi นะคะ ก็วันนี้นะคะคือนิดหน่อยอ่ะสั่งทุเรียนออนไลน์มานะคะจาก Facebook ลูกจะประมาณนี้ แต่ที่ตรงนี้หายไปนะคะ เพราะว่าเมื่อวานที่ได้รับมาค่ะ แล้วเราเคาะแล้วเนาะเรารู้สึกว่าโอเค ทุเรียนเนี้ยมันสุกแล้วแหละ แต่ว่า คือพอเราผ่าไปอ่ะแล้ว เนื้อทุเรียนนะคะมัน ไม่เหลือง วันนี้เราก็เลยจะมาผ่าให้ดูว่าเป็นยังไงนะคะ ก็ถ้าโชคดีก็จะได้ทุเรียนที่ดีนะคะ ถ้าโชคไม่ดีก็จะได้ทุเรียนที่ไม่ดี แต่ว่า คือเราต้องบอกว่าพอเราได้ทุเรียนมาค่ะ สิ่งแรกที่เรารู้เลยคือ ทุเรียนลูกเนี้ยป้ายยา เพราะว่าที่หัวของทุเรียนคือมีสีเหลือง นั่นคือทุเรียนป้ายยานะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันว่าเป็น ยังไงนะคะ คือถ้าฟังจากเสียงคือ รู้เลย ว่าไม่น่าได้ดั่งใจ เราก็จะมาแกะคร่าวๆเนาะ คือ เราเริ่มรู้สึกแล้วแหละว่า เราได้ทุเรียนที่ไม่ได้ดั่งใจ ตั้งแต่เราลงมีดนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นอย่างนี้ ถามว่า ทำไม ไม่ได้ดั่งใจใช่ไหมคะ นี่คือทุเรียนที่สุกแล้ว ทุเรียนที่สุกแล้วนะคะ สุกแล้วเลยคือสุก แต่ทุกคนดูเนื้อ เนื้อทุเรียนคือจะเป็นสีเหลืองซีดมากเลยนะคะ ทุกคนแบบซีดๆเลย แล้ว ลักษณะเปลือกนี่นะคะ เปลือก เดี๋ยวนะ นี่คือทุเรียนนะคะ มีภูเล็กๆ นี้ เราจะมาคลิปสั้นๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเนื้อทุเรียนเป็นยังไง นี่คือเนื้อทุเรียนนะคะ ก็พอใช้ได้ เดี๋ยวเราจะมาชิมเนื้อให้ดูว่าหวานไหมหรือว่ายังไงนะคะเนื้อทุเรียนคือ ถ้ากินที่เป็น ตรงกลาง ก็จะหวานค่ะ แต่คือหวานน้อยมาก คือหวานน้อยมาก คือหวานแบบ หวานนิดเดียวเลยอะค่ะ แต่มันจะมีพูน้อยๆแบบนี้ ส่วนใหญ่พูน้อยๆที่กินจะหวานมาก แต่พูน้อยๆของลูกนี้คือจืดเลย ไม่มีรสชาติเลย คือคิดว่าน่าจะเป็นทุเรียนอ่อนด้วยค่ะ แทบไม่หวานเลย คือจืดเลยค่ะทุกคน คือจืดเลยจริงๆ คือสำหรับการสั่งทุเรียนของเราในรอบนี้นะคะ ออนไลน์ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จเลย เพราะว่าจืด คือมีความรสชาติแบบจืดมาก แล้วก็สีทุเรียนบางมาก คือถ้าสีอ่อนแบบนี้ แต่ว่ามันหวาน มันหอมแบบ แล้วมันอร่อยอะ่ะ คือโอเค แต่สำหรับรอบนี้มันไม่มีอันนั้น ก็ สำหรับคนที่สั่งทุเรียนออนไลน์นะคะ ก็ ดูดีๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ทุเรียนออนไลน์เนาะเราเห็นแต่ในรูปเนาะเราไม่ได้ไปเลือกเอง ไม่ได้ไปจับไปสัมผัสเองนะคะ ก็ถ้าเป็นอาจจะช่วงนี้โควิดก็จะเป็นทางเลือกที่ดีนะคะ ก็ ขอให้ทุกคนเจอ ลูกที่ดีที่สมหวังนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นสั้นๆเนาะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นิดหน่อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ